ลมหนาวจากยอดดอยสูงพัดหวีดหวิวผ่านทิวไผ่เสียดสีกัน จนเกิดเป็นเสียงโหยหวนวังเวง ในฤดูหนาวแห่งขุนเขา ดวงตะวันดูเหมือนจะรีบร้อนลาลับขอบฟ้าไวกว่าปกติ เพียงไม่นาน หลังจากที่แสงสีทองสุดท้ายจางหายไปจากยอดดอย ความมืดสนิทก็เข้าครอบคลุมหุบเขาอย่างรวดเร็ว ราวกับมีใครมาสะบัดผ้าคลุมผืนยักษ์สีดำทมิฬ พร้อมกับไอหนาวที่กัดลึกถึงกระดูก ท้องฟ้าในฤดูหนาวนั้น ปลอดโปร่งจนมองเห็นหมู่ดาวพร่างพราว ราวกับเพชรเม็ดทรายที่ใครมาโปรยไว้บนผืนกำมะหยี่สีนิล ท่ามกลางความมืดและเย็นเยียบนั้น กองไฟเป็นดั่งหัวใจดวงเดียวของค่ำคืนนี้ มันลุกโชนอยู่กลางลานดินหน้ากระท่อมหลังเล็ก เปลวไฟสีส้มแดง ลุกเลียท่อนฟืนไม้เนื้อแข็ง ส่งเสียงประทุแตกดังเปรี้ยเป็นระยะ ขับไล่ความเยียบเย็นและความมืดมิดให้ถอยร่นออกไป เผยให้เห็นร่างของคนสามวัยที่นั่งล้อมวงกันอยู่ ร่างหนึ่งคือพรานจันทร์ ชายชราผู้มีริ้วรอยแห่งกาลเวลาบนใบหน้า ดุจแผนที่ของผืนป่า อีกสองร่างคือหลานชายและหลานสาว ที่ขยับตัวเข้าหาไออุ่นจากกองไฟ จนแทบจะสิงเข้าไปในนั้น เสื้อกันหนาวตัวหนา ก็ดูเหมือนจะไม่เพียงพอสำหรับค่ำคืนนี้ อีกเรื่องนะครับคุณตา เสียงของกล้า หลานชายคนโต เอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ เขาขยับตัวเข้าไปใกล้กองไฟอีกนิด จนแก้มแดงก่ำด้วยไออุ่น เมื่อคืนเรื่องของคุณทวดบุญมีสุดยอดไปเลยครับ แต่ผมอยากฟังเรื่องของคุณตาจริงๆบ้าง เรื่องที่คุณตาเป็นพรานหนุ่ม ต้องมีเรื่องตื่นเต้นกว่าของคุณทวดแน่ๆ ใช่ค่ะ แก้วพยักหน้าหงึกๆ จนผมเปียที่ถักไว้สั่นไหว ดวงตาของเธอเป็นประกาย สะท้อนแสงไฟวูบวาบ เอาเรื่องที่น่ากลัวที่สุดเลยนะคะ คุณตา เรื่องที่ทำให้คุณตาใจหายวาบ แบบที่เจอเสือตัวใหญ่เท่าบ้าน หรือว่าเจอผีโป่งในป่าก็ได้นะคะ เอาที่ตื่นเต้นที่สุดเลย พรานจันทร์อมยิ้มมุมปาก แววตาของท่านทอประกายลึกล้ำเมื่อมองหลานทั้งสอง ท่านใช้ไม้ท่อนยาวเขี่ยฟืนในกองไฟให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง จนประกายไฟแตกกระจายขึ้นไปในความมืด ท่านทอดสายตามองใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความคาดหวังของหลานทั้งสอง สลับกับมองลึกเข้าไปในความมืดทึบที่โอบล้อมพวกเขาอยู่ ความมืดที่ดูเหมือนจะมีชีวิต และเก็บงำความลับไว้มากมาย ท่านเงียบไปครู่หนึ่ง ปล่อยให้ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กๆพุ่งขึ้นถึงขีดสุด มีเพียงเสียงลมและเสียงฟืนที่ดังอยู่ในความเงียบนั้น ก็ได้ก็ได้ ท่านกล่าวในที่สุด น้ำเสียงแหบพร่าแต่ก้องกังวาน ในเมื่อคืนนี้หนาวเป็นพิเศษ คงต้องเล่าเรื่องร้อนๆให้ฟังซะหน่อย เรื่องผีสางน่ะ มันเป็นเรื่องเด็กๆ แต่เรื่องของเจ้าแห่งขุนเขาน่ะ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของชีวิต เรื่องที่เกิดขึ้นในป่าผืนนี้ สมัยที่ตายังหนุ่มแน่นและคึกคะนองกว่านี้มาก เรื่องการเผชิญหน้ากับมันเป็นครั้งแรกของตาเอง
พรานจันทร์ทอดสายตามองลึกเข้าไปในกองไฟ เปลวไฟเต้นระริกในดวงตาที่ลุ่มลึกของท่าน ราวกับมีชีวิตจิตใจ เงาของท่านทอดยาวบนพื้นดิน ดูใหญ่โตและน่าเกรงขามกว่าร่างจริง เสียงจิ้งเหรดเรไรที่เคยร้องระงมดูเหมือนจะเงียบเสียงลง ราวกับสรรพสิ่งในป่ากำลังเงี่ยหูรอฟังเช่นกัน ท่านเงียบไปนาน ปล่อยให้ความทรงจำจากอดีตที่หอมหวานและขมขื่นในคราวเดียวกัน ไหลบ่าเข้ามา ความทรงจำของพรานหนุ่มผู้คึกคะนอง ที่กำลังจะเผชิญหน้ากับบททดสอบที่แท้จริงของชีวิต ท่านถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป มันเคร่งขรึมและเปี่ยมด้วยพลัง เรื่องที่พวกเจ้าจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องการล่าเสือ ท่านจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของหลานแต่ละคน แต่มันคือการล่าครั้งสำคัญครั้งแรกของตา การล่าที่พิสูจน์ว่าสายเลือดของผู้พิทักษ์ที่ไหลเวียนอยู่ในกายนี้ มีค่าเพียงใด การล่าที่ไม่ได้ใช้เพียงฝีมือที่ฝึกฝนมาทั้งชีวิต แต่ต้องใช้ทั้งหัวใจที่เด็ดเดี่ยว และสัจจวาจาที่พ่อได้สอนสั่งมา สัจจวาจาที่ผูกพันเราไว้กับผืนป่าแห่งนี้
พรานจันทร์ในวัยหนุ่มฉกรรจ์ร่างกายสูงใหญ่และสมส่วน กล้ามเนื้อเป็นมัดแน่นจากการทำงานหนักและเดินป่าเป็นนิจ กำลังจามขวานลงบนท่อนฟืนขนาดใหญ่ เสียงดังสนั่นอยู่กลางลานบ้านในหมู่บ้านชายป่า ชื่อบ้านห้วยเงา เหงื่อเม็ดโป้งไหลซึมตามไรผม แต่แววตาของท่านยังคงสงบนิ่งและมุ่งมั่น ทันใดนั้น สุนัขในหมู่บ้านเริ่มเห่าหอนขึ้นพร้อมกัน ด้วยเสียงที่ผิดปกติ มันเป็นเสียงครางหยิงหยิงแฝงความหวาดกลัว ชายแปลกหน้าสามถึงสี่คนในสภาพอิดโรยอย่างที่สุด เสื้อผ้าเก่าคร่ำขาดวิ่น เดินโซซัดโซเซเข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขาดูหวาดระแวง กวาดสายตามองไปรอบตัวราวกับกลัวว่ามีบางสิ่งติดตามมา และเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด จนแทบจะล้มทั้งยืน เรื่องเล่า ในสมัยที่ตายังหนุ่มแน่น ฝีมือการเดินป่าและแกะรอยของตาเป็นที่เลื่องลือไปไกลกว่าหมู่บ้านห้วยเงาแห่งนี้เสียอีก ชาวบ้านต่างรู้กันว่า ตาไม่เพียงแค่เดินป่า แต่ตาสนทนากับป่าได้ มันไม่ใช่การพูดคุยเป็นคำพูด แต่เป็นการรับรู้ผ่านทุกสัมผัส ตาไม่ได้เก่งกาจเพราะพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เพราะพ่อ พรานบุญมี เคี่ยวเข็น และสอนทุกอย่างที่ท่านรู้ ทั้งวิชาพรานจากโลกมนุษย์ ที่ต้องอาศัยการสังเกตและประสบการณ์ และสัญชาตญาณพิเศษที่ได้จากสายเลือดชาวหลับแลของแม่ ทำให้ตาสามารถอ่านป่าได้ทะลุปรุโปร่งกว่าใคร
ท่านสามารถบอกได้ว่ากิ่งไม้ที่หักนั้น เพิ่งหักไปนานเท่าใด เพียงแค่สัมผัสความชื้นที่รอยหัก หรือรู้ว่าสัตว์ตัวใดกำลังป่วย เพียงแค่ได้กลิ่นมูลของมันที่แตกต่างไปจากปกติ ชาวบ้านบางคนถึงกับพูดกันว่า หากเข็มสักเล่มตกในป่า พรานจันทร์ก็หาเจอ วันหนึ่ง ขณะที่ตากำลังผ่าฟืนเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือน เสียงขวานกระทบเนื้อไม้ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กิจวัตรอันสงบสุขของบ้านห้วยเงา ก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงเห่าหอนอันน่าหวาดหวั่นของฝูงสุนัข จากนั้นกลุ่มคนแปลกหน้าก็ปรากฏตัวขึ้นที่ชายหมู่บ้าน พวกเขาไม่ได้มาอย่างปกติ แต่มาพร้อมกับกลิ่นอายของความตายและความสิ้นหวังที่เกาะติดตัวมาราวกับเงา พวกเขาเดินทางเท้าเปล่าข้ามดอยมา สามสี่ วัน จากหมู่บ้านที่ชื่อว่า บ้านผาเลือด ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาอีกฟากหนึ่ง เป็นดินแดนที่แม้จะพรานชำนาญทาง ก็ยังไม่กล้าเข้าไปหากไม่จำเป็น เพราะมีอาถรรพ์แรงนัก ชาวบ้านห้วยเงาที่กำลังนั่งสานตะกร้า หรือเลี้ยงไก่อยู่ใต้ถุนเรือน ต่างพากันหยุดชะงัก พวกเขามองผู้มาเยือนด้วยความประหลาดใจ ระคนสงสัย และดึงลูกหลานเข้ามาใกล้ตัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปทักทาย มีเพียงตาที่หยุดแกว่งขวาน ปักมันลงบนขอนไม้ แล้วเดินเข้าไปหาพวกเขาอย่างช้าๆ โดยไม่มีความหวาดหวั่นในแววตา
ชายชราผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มทรุดตัวลงคุกเข่าบนพื้นดินเย็นเฉียบต่อหน้าพรานจันทร์ มือที่เหี่ยวย่นของเขาสั่นเทา และพยายามจะยื่นมาแตะชายกางเกงของพรานจันทร์ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและน้ำตาคลอเบ้า ชายที่เหลือยืนค้อมตัวต่ำ จนแทบจะติดดินด้วยความนอบน้อมและหวาดกลัวสุดขีด เรื่องเล่า พวกเขาถามหา พรานจันทร์ เสียงของพวกเขาสั่นเครือและแหบแห้ง เมื่อตาเดินเข้าไปหา ชายชราผู้เป็นหัวหน้ากลุ่ม ก็ทรุดตัวลงคุกเข่าทันที โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง พ่อพราน ได้โปรดช่วยพวกข้าด้วยเถิด เสียงของท่านแหบโหยและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ท่านคือผู้ใหญ่บ้านแห่งผาเลือด ท่านเล่าเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวให้ฟัง ที่บ้านผาเลือดของพวกเขาถูกคุกคามโดยเสือลำบาก หรือที่พวกเขาเรียกมันว่าเสือผีตัวหนึ่ง มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวมหึมา ที่เคยถูกนายพรานใจบาปจากต่างถิ่น ยิงด้วยปืนแก๊ปจนบาดเจ็บสาหัสเมื่อปีก่อน แต่มันไม่ตาย มันหนีรอดไปได้พร้อมกับความแค้นที่ฝังลึก ตอนนี้มันกลับมาล้างแค้น มันไม่ได้ล่าเพื่อกิน แต่ล่าเพื่อฆ่า มันฉลาดเป็นกรด รู้จักซุ่มโจมตีและเลือกเหยื่อที่เป็นมนุษย์เท่านั้น ชาวบ้านที่ออกไปทำไร่หรือหาของป่า ถูกมันขย้ำตายไปแล้วสี่ศพ ศพแล้วศพเล่า สภาพศพน่าสยดสยองเกินกว่าจะบรรยาย มันไม่ได้กินเหยื่อ แต่ฉีกร่างเป็นชิ้นๆทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า ราวกับจะเยาะเย้ยและส่งสารแห่งความตายมาให้ทุกคน ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน จนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านแม้แต่เวลากลางวันแสกๆ เสียงเด็กร้องไห้เงียบหาย เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านหมู่บ้านอันเงียบงัน เราลองสู้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านกล่าวทั้งน้ำตา แต่พรานของเราก็ถูกมันฆ่าตาย เราได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน พรานผู้สนทนากับป่าได้ ท่านคือความหวังสุดท้ายของพวกเราแล้วพวกพราน หากท่านไม่ช่วย หมู่บ้านผาเลือดคงต้องสิ้นชื่อเป็นแน่ พรานจันยืนนิ่งสงบกลางวงล้อมของชาวบ้านที่สิ้นหวัง สีหน้าของท่านเรียบเฉยจนน่ากลัว แต่แววตาคมกริบดุจเหยี่ยวที่มองเห็นเหยื่อจากระยะไกล ในมือยังคงกำด้ามขวานที่เพิ่งใช้งานไว้แน่นจนข้อนิ้วขาวซีด พ่อของท่าน พรานบุญมี ยืนมองอยู่ห่างๆจากหน้ากระท่อมด้วยแววตาที่ซับซ้อน ก่อนที่พรานจันจะพยักหน้ารับอย่างหนักแน่น ตาฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง มันไม่ใช่ความสงสารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความรู้สึกร่วมในชะตากรรม ภาพความโหดร้ายที่ชาวบ้านเล่า ซ้อนทับกับคำสอนของพ่อที่ก้องอยู่ในหัว เลือดในกายของตาร้อนเผาขึ้นมา มันคือเลือดของพรานผู้รักป่า แต่ก็คือเลือดของผู้พิทักษ์จากเมืองลับแลที่เกลียดชังความอยุติธรรม นี่ไม่ใช่แค่การล่าสัตว์เพื่อยังชีพอีกต่อไป แต่เป็นการปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์ เป็นการนำความสมดุลกลับคืนสู่ผืนป่า เป็นหน้าที่ที่พ่อเคยสอนไว้เสมอว่า ป่าให้ชีวิตเรา เราก็ต้องปกป้องชีวิตในป่า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ตาเงียบไปนาน นานจนผู้ใหญ่บ้านเริ่มใจเสีย แต่ความเงียบของตานั้นไม่ใช่ความลังเล แต่เป็นการสื่อสารกับจิตวิญญาณของป่า และดวงวิญญาณของแม่ที่อยู่ในสายเลือด ในที่สุด ตาก็ลืมตาขึ้น แววตาของท่านเปลี่ยนไป มันสงบนิ่งแต่เด็ดเดี่ยวราวกับภูผา
ข้าจะไปกับพวกท่าน ตาบอกกับพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและก้องกังวาน มันเป็นคำพูดสั้นๆ แต่เปี่ยมไปด้วยสัจจะวาจา ที่ทำให้ชาวบ้านผู้สิ้นหวัง รู้สึกถึงความหวังขึ้นมาเป็นครั้งแรก ตาบอกให้พวกเขารออยู่ข้างนอก ก่อนจะหันหลังกลับเข้าไปในกระท่อมที่มืดสลัว ท่านไม่ได้รีบร้อน แต่เคลื่อนไหวอย่างมีสมาธิ ท่านหยิบหน้าไม้ประจำกายที่พ่อมอบให้ ลูบไล้เนื้อไม้อย่างแผ่วเบา มันคืออาวุธที่สืบทอดมา เป็นมากกว่าเครื่องมือสังหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบ ท่านหยิบลูกดอกที่ทำขึ้นเองอย่างปราณีต ทาปลายดอกด้วยยางน่อง ซึ่งเป็นยาพิษร้ายแรงที่สกัดจากพืชในป่าลึก ก่อนจะสวดคาถากำกับบทสั้นๆที่พ่อสอน เป็นการขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา และขอพลังจากดวงวิญญาณของแม่ให้คุ้มครอง ท่านสะพายมันขึ้นหลัง พร้อมกับเหน็บมีดพกคู่ใจที่คมกริบ และหยิบรางงานที่ทำจากเขี้ยวหมูตัน ซึ่งเชื่อกันว่ามีอำนาจป้องกันคุณไสยและสัตว์ร้ายขึ้นมาสวมคอ ก่อนจะก้าวออกจากกระท่อม แสงตะวันยามบ่าย สาดส่องร่างของท่าน ราวกับจะอวยพรให้การเดินทางครั้งนี้สำเร็จลุล่วง
พรานจันทร์นำหน้ากลุ่มชาวบ้านที่เดินตามอย่างหวาดหวั่น เดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆ บนไหล่เขาที่สูงชันและอันตราย ด้านหนึ่งเป็นหน้าผาหิน อีกด้านเป็นเหวลึกมองไม่เห็นก้น แววตาของท่านกวาดมองไปรอบตัวอย่างระแวดระวัง ไม่ใช่แค่มอง แต่เป็นการฟังและดมกลิ่นป่าไปพร้อมกัน การเดินทางกลับไปยังบ้านผาเลือดนั้น ยากลำบากยิ่งกว่าที่คิด มันไม่ใช่แค่การเดินป่า แต่เป็นการเดินเข้าไปในอาณาเขตของความตาย ตลอดเส้นทาง ตาไม่ได้เพียงแค่นำทาง แต่ยังคอยสังเกตทุกร่องรอยรอบกาย ท่านเคลื่อนไหวอย่างเงียบกริบ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของป่า ในขณะที่ชาวบ้านเดินเหยียบใบไม้แห้งเสียงดังกรอบแกรบด้วยความกลัว ท่านชี้ให้ชาวบ้านดูรอยข่วนใหม่ๆ บนต้นไม้ที่สูงเกินกว่าหมีจะปีนถึง รอยเล็บนั้นลึกและคมกริบราวกับสิ่วขนาดใหญ่ มันฝนเล็บของมัน ตาอธิบายเสียงเรียบ มันไม่ได้ทำเพื่อลับเล็บ แต่เพื่อประกาศอาณาเขตของมัน บางครั้งท่านก็หยุดนิ่งแล้วยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนหยุด จากนั้นก็ชี้ไปที่มูลสัตว์กองหนึ่งที่ยังอุ่นๆอยู่ มันเพิ่งผ่านไปไม่นาน และกลิ่นสาบของมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นสาบของสัตว์ร้ายที่โชยมากับลมเป็นระยะระยะนั้น รุนแรงจนทำให้ชาวบ้านรู้สึกคลื่นไส้ มันเป็นกลิ่นของเลือดและความตายที่ปะปนกัน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียด มันทำให้ตารู้ว่าเจ้าเสือตัวนี้ไม่ธรรมดา มันไม่ได้แค่ล่า แต่กำลังเล่นเกมกับผู้บุกรุก มันฉลาดและมีอาณาเขตกว้างขวางกว่าเสือทั่วไป มันกำลังเฝ้ามองเราอยู่ พรานจันทร์ยืนอยู่กลางลานดินของหมู่บ้านผาเลือด ที่เงียบสงัดราวกับป่าช้า ทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างลงกลอนอย่างแน่นหนา มีเพียงสายลมเย็นที่พัดผ่านหมู่บ้านไป ทำให้เศษใบไม้แห้งหมุนคว้างไปบนพื้นดิน เมื่อไปถึงบ้านผาเลือด สิ่งแรกที่ตาสัมผัสได้คือความกลัว มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันจับต้องได้และลอยอยู่ในอากาศ มันมีกลิ่นเหมือนดินที่ชื้นแฉะ และไม้ที่กำลังจะผุพัง หมู่บ้านที่เคยมีชีวิตชีวากลับเงียบสงัดราวกับเมืองร้าง ไม่มีเสียงเด็กวิ่งเล่น ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีเสียงตำข้าว มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านหมู่บ้านไป ทำให้บานหน้าต่างที่ชำรุดกระทบกันเสียงดังเอียดอาร์ตเป็นระยะระยะ ทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างลงกลอนอย่างแน่นหนา บางบ้านถึงกับเอาไม้มาตอกค่าทับไว้อีกชั้นหนึ่ง ตาเหลือบไปเห็นดวงตาหลายคู่ที่แอบมองลอดออกมาจากช่องเล็กๆของฝาบ้าน เป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวาและความหวังริบหรี่ ตาขอให้ผู้ใหญ่บ้านพาไปดูจุดที่เพื่อนบ้านของพวกเขาถูกฆ่าเป็นศพสุดท้าย มันอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับไร่ข้าวโพดที่ถูกทิ้งร้าง ต้นข้าวโพดแห้งกรอบ ยืนต้นตายอย่างน่าเวทนา ร่องรอยการต่อสู้ยังคงอยู่ พื้นดินถูกตะกุยจนเป็นรอยลึก ต้นข้าวโพดหักล้มระเนระนาด และมีคราบเลือดสีคล้ำกระเซ็นไปทั่วบริเวณ แต่สิ่งที่ทำให้ตาต้องขมวดคิ้วคือ รอยเท้าของเสือที่ประทับอยู่บนดิน มันใหญ่กว่าฝ่ามือของตาเสียอีก แต่ละก้าวที่มันเหยียบลงไปนั้น ลึกจนเห็นได้ชัดถึงน้ำหนักตัวอันมหาศาลของมัน มันไม่ใช่แค่ใหญ่ ตาพึมพำกับตัวเอง แต่มันแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ท่านก้มลงพิจารณารอยเท้านั้นใกล้ๆ แล้วก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ในรอยเท้าข้างหนึ่ง มีรอยบิดเบี้ยวผิดรูปไปเล็กน้อย รอยของกระดูกที่เคยหักแล้วเชื่อมต่อกันเองตามธรรมชาติ นี่แหละคือรอยแผลเก่าที่ทำให้มันเจ็บปวดและเครียดแค้น มันทำให้ตารู้ว่า ท่านกำลังจะเผชิญหน้ากับปีศาจที่เกิดจากความแค้น ไม่ใช่แค่สัตว์เดรัจฉานที่ล่าตามสัญชาตญาณ พรานจันทร์นั่งขัดสมาธิอยู่บนชะงอนหินสูง ที่มองเห็นป่าเบื้องล่างได้กว้างไกล ท่านหลับตาลงราวกับกำลังทำสมาธิ ลมพัดเส้นผมยาวของท่านปลิวไสว พรานจันทร์กำลังอธิบายแผนการให้ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านที่แข็งแรงฟัง โดยใช้กิ่งไม้ขีดเขียนแผนที่ลงบนพื้นดิน ตาบอกกับทุกคนว่า การบุกเข้าไปในถ้ำคือการฆ่าตัวตาย เสือที่บาดเจ็บและแค้นฝังหุ่นนั้น ฉลาดและอันตรายที่สุดในถิ่นของมัน เราต้องล่อมันออกมาในที่ที่เราได้เปรียบ แผนของตาคือการใช้เหยื่อล่อ แต่ไม่ใช่หมูหรือวัว แต่เป็นตัวตาเอง ท่านจะเข้าไปท้าทายมันในอาณาเขตของมัน เพื่อกระตุ้นความแค้นของมันให้ถึงขีดสุด และล่อมันมายังลานหินแคบๆ ที่มีหน้าผาสูงชันเป็นฉากหลัง เช้าวันรุ่งขึ้น ตาปฏิเสธที่จะให้ชาวบ้านติดตามเข้าไปในป่า ท่านบอกว่า ความกลัวของพวกท่านจะทำให้ป่าอึดอัด และความแค้นของพวกท่านจะทำให้ข้าหูหนวกตาบอด นี่คือการต่อสู้ระหว่างท่านกับมันเพียงสองชีวิต ตาไม่ได้เข้าป่าไปเพื่อล่า แต่เพื่อฟัง ท่านปีนขึ้นไปบนชะงอนหินที่สูงที่สุด นั่งขัดสมาธิและหลับตาลง ท่านไม่ได้ทำสมาธิแบบพระ แต่กำลังใช้สายเลือดของแม่เพื่อเชื่อมต่อกับป่า ท่านปล่อยให้จิตของท่านไหลไปกับสายลม สัมผัสทุกการสั่นสวายของใบไม้ ฟังเสียงร้องของสัตว์เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ตาใช้เวลาทั้งวันในการแกะรอย ไม่ใช่แค่ตามรอยเท้า แต่ตามร่องรอยแห่งความแค้นที่มันทิ้งไว้ ท่านสัมผัสได้ถึงความโกรธเกรี้ยวของมันในกิ่งไม้ที่ถูกฉีกกระชากอย่างบ้าคลั่ง สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของมันในรอยเลือดเก่าๆที่แห้งกรังติดอยู่กับใบไม้ ท่านไม่ได้ตามหามัน แต่กำลังทำความเข้าใจมัน เข้าใจความเจ็บปวดที่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นปีศาจ ท่านศึกษาเส้นทางที่มันใช้ล่า เหยื่อที่มันเลือก และเวลาที่มันออกหากิน จนกระทั่งตะวันคล้อยบ่าย ท่านก็ลืมตาขึ้น ท่านเห็นภาพของถ้ำมืดทึบหลังน้ำตกแห่งหนึ่งในใจ มันไม่ใช่แค่การคาดเดา แต่เป็นภาพที่ป่าส่งมาให้ท่าน ท่านจึงมุ่งหน้าไปยังที่นั้น และก็ได้พบถ้ำที่เป็นรังของมันจริงๆ พรานจันทร์ยืนอยู่กลางลานหินเพียงลำพัง แสงจันทร์สาดส่องร่างของท่านดูโดดเดี่ยว ในมือถือหน้าไม้เตรียมพร้อม เบื้องหน้าคือเงาดำทะมึนของเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวมหึมา ที่ค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืด ดวงตาสีเพลิงของมันจ้องเขม็งมาที่ท่าน เมื่อถึงเวลาที่กำหนดในคืนจันทร์เต็มดวง ตาเดินเข้าไปยังลานหินตามแผนเพียงลำพัง ท่านยืนนิ่งอยู่กลางลานหิน ปล่อยให้แสงจันทร์อาบร่าง ราวกับจะชำระล้างความกลัวให้หมดไป ท่านหลับตาลงและส่งกระแสจิตออกไป ไม่ใช่คำท้าทายที่เกรี้ยวกราด แต่เป็นคลื่นแห่งความสงบที่แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ ความทุกข์ทรมานของเจ้าและของชาวบ้านต้องจบลงในคืนนี้ จงปรากฏตัวออกมา ชั่วอึดใจหนึ่ง ทุกอย่างเงียบสงัด ราวกับป่าทั้งป่าหยุดหายใจ จากนั้นเสียงคำรามต่ำๆที่สั่นสะเทือนอยู่ในอกก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงคำรามที่ดัง แต่เป็นเสียงขู่ที่เต็มไปด้วยอำนาจและความเกลียดชัง ก่อนที่เสียงคำรามจริงจะระเบิดออกมาดังสนั่นก้องหุบเขาจนแผ่นดินสะเทือน ร่างของเจ้าเสือร้ายปรากฏขึ้น มันไม่ได้วิ่งพรวดพราดออกมา แต่ค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืดของแมกไม้อย่างช้าๆ ราวกับราชาที่กำลังจะลงทัณฑ์ผู้บุกรุก มันใหญ่กว่าที่ตาคิดไว้มาก ใหญ่กว่าวัวกระทิงตัวโตเต็มวัยเสียอีก กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม ใต้ลายพาดกลอนที่ดูราวกับจะลุกเป็นไฟใต้แสงจันทร์ รอยแผลเป็นน่ากลัว พาดผ่านดวงตาข้างหนึ่งของมันจนบอดขาวขุ่น เป็นเครื่องหมายแห่งความแค้นที่ไม่มีวันลบเลือน ดวงตาที่เหลือเพียงข้างเดียวของมันลุกเป็นไฟสีเลือด มันไม่ได้มองตาเป็นเหยื่อ แต่มองเป็นตัวแทนของมนุษย์ทุกคนที่เคยทำร้ายมัน มันจ้องมาที่ตาราวกับจะฉีกร่างให้เป็นชิ้นๆ ด้วยสายตาเพียงอย่างเดียว
เสือร้ายกระโจนเข้าใส่พรานจันทร์เต็มแรง กรงเล็บแหลมคมกางออกพร้อมจะฉีกกระชาก ในขณะที่พรานจันทร์ยืนนิ่งดุจขุนเขา ยกหน้าไม้ขึ้นประทับบ่าอย่างรวดเร็วและมั่นคง แววตาไม่ไหววูบ มันไม่รีรออีกต่อไป มันคำรามก้องเป็นครั้งสุดท้าย เสียงของมันเต็มไปด้วยความแค้นทั้งหมดที่สั่งสมมา ก่อนจะย่อตัวลงต่ำ แล้วดีดร่างมหึมาของมันพุ่งเข้าใส่ ราวกับลูกธนูที่หลุดจากแหล่ง พื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วเสียจนมนุษย์ธรรมดาคงไม่มีทางแม้แต่จะกระพริบตา แต่สำหรับตาแล้ว ในวินาทีนั้นเองที่สายเลือดของแม่ตื่นขึ้นเต็มตัว เวลารอบกายกลับเชื่องช้าลงอย่างน่าประหลาด เสียงคำรามของมันกลายเป็นเสียงทุ้มต่ำที่ยืดยาว ตาเห็นทุกการเคลื่อนไหวของมันอย่างชัดเจน เห็นมัดกล้ามเนื้อที่เกร็งตัว เห็นกรงเล็บที่กางออกพร้อมจะสังหาร เห็นหยดน้ำลายที่กระเซ็นออกจากคมเขี้ยว และที่สำคัญที่สุด ท่านเห็นแววตาของมัน แววตาที่ลุกเป็นไฟนั้น ไม่ได้มีเพียงความแค้น แต่มีความเจ็บปวดทรมานที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ท่านไม่ได้ยกหน้าไม้ขึ้นด้วยความตื่นตระหนก แต่ด้วยความสงบนิ่งที่พ่อเคยสอนมาทั้งชีวิต ท่านระลึกถึงคำสอนของแม่เรื่องสัจจะวาจา และจิตใจที่ต้องมั่นคงดุจหินผา
ในใจของท่านไม่ได้มีความกลัวแม้แต่น้อย แต่กลับมีความเคารพต่อชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะดับสิ้น ท่านเห็นมันไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกมนุษย์ทำร้าย จนต้องกลายเป็นเพชฌฆาต ท่านเหนี่ยวไกในจังหวะที่มันอ้าปากกว้างเพื่อจะยะย่ำ จังหวะเดียวกับที่หัวใจของมันเปิดออก เสียงกลไกของหน้าไม้ดังแกรก เบาๆ ก่อนที่ลูกดอกอาบยาพิษจะพุ่งเป็นเส้นตรงราวกับลำแสง หายเข้าไปในลำคอของมันอย่างแม่นยำไร้ที่ติ
ร่างของเสือร้ายนอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นหินใต้แสงจันทร์ พรานจันทร์ยืนมองร่างนั้นด้วยแววตาที่สงบนิ่งและเศร้าสร้อย ก่อนจะคุกเข่าลงทำพิธีขอขมาต่อดวงวิญญาณของมัน ชาวบ้านที่ซุ่มดูอยู่ต่างวิ่งออกมาโห่ร้องด้วยความดีใจ ร่างมหึมาของมันร่วงลงกระแทกพื้นหินเสียงดังสนั่น มันกระตกอย่างรุนแรงสองสามครั้ง ลมหายใจสุดท้ายของมันพวยพุ่งออกมาเป็นไอสีขาวในอากาศหนาวเย็น แล้วทุกอย่างก็นิ่งสงบ ไฟแค้นในดวงตาของมันดับวูบลง เหลือเพียงความว่างเปล่า เสียงโห่ร้องกึกก้องด้วยความดีใจของชาวบ้าน ดังขึ้นจากบนหน้าผา พวกเขาวิ่งลงมายังลานหินด้วยความลิงโลด เข้ามาแบกร่างของตาขึ้นบ่า และโห่ร้องสรรเสริญ แต่ตาไม่ได้รู้สึกยินดีแม้แต่น้อย ในใจของท่านมีแต่ความว่างเปล่าและความเศร้าสร้อย ท่านขอให้ชาวบ้านวางท่านลง แล้วเดินเข้าไปหาร่างของเสือร้ายที่นอนแน่นนิ่งอยู่ ท่านคุกเข่าลงข้างๆมัน ลูบหัวของมันเบาๆ แล้วกล่าวขอขมาที่ต้องปลิดชีวิตมันไป ไปสู่สุคติเถิด เจ้าแห่งขุนเขา ท่านกระซิบ ความแค้นของเจ้าจบลงแล้ว ท่านทำพิธีให้มันอย่างสมเกียรติของเจ้าป่า โดยใช้ใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ตามที่พ่อเคยสอน เพื่อส่งดวงวิญญาณของมันกลับคืนสู่ผืนป่า ชาวบ้านต่างยกย่องท่านเป็นวีรบุรุษ และจะมอบของมีค่าให้มากมาย ทั้งเงินทองและไรนา แต่ตากลับปฏิเสธทั้งหมด ท่านขอเพียงเสบียงสำหรับเดินทางกลับเท่านั้น ข้าไม่ได้ทำเพื่อสิ่งตอบแทน ท่านบอกกับผู้ใหญ่บ้าน ข้าทำเพื่อคืนความสงบสุขให้แก่ป่าและผู้คน ชื่อเสียงของพรานจันทร์ผู้พิฆาตเจ้าแห่งขุนเขา จึงได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ ที่เล่าขานสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่ในฐานะผู้สังหาร แต่ในฐานะผู้พิทักษ์
เมื่อคุณตาเล่าจบ ในสายตาของเด็กๆของพวกเขาหดเล็กลงมาเหลือเพียงคุณตาที่นั่งอยู่ตรงหน้า ในวินาทีนั้น ความคิดของเด็กๆคงคิดว่า คุณตาไม่ใช่แค่ชายชรา แต่เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนักผจญภัยผู้กล้าหาญ เรื่องราวที่ท่านเล่าไม่ใช่แค่อดีต แต่เป็นตำนานที่น่าตื่นตาตื่นใจ ริ้วรอยบนใบหน้าของคุณตาไม่ใช่แค่รอยเหี่ยวย่น แต่เป็นแผนที่ของกาลเวลาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันล้ำค่า ก็จบกันไปนะคะสำหรับเรื่องราวของพรานจันทร์ในอดีต ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไร ขอโปรดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ